นี่ผมแนะนำเลย แล้วพิมพ์สวยนะ
อืม
โหชอบเม็ดมวลสาร ผมอะคุยกับอามนตรีอะ ดะมีหลวงปู่ลำพู
อืม
องค์ที่รับจากมือหลวงปู่ลำพูเลย
อืม
แล้วก็คุยถึงนะแกอยู่กับปู่ทหารเรือนี่ แกก็เดินไปมาวัด ระฆังวัดอินแกบอกหลวงพี่องค์หนึ่งอะ
เนี่ย
พ่อทูลมนิมิตอันนี้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้จริง
เพราะสิทธิ์ โหพ่อทูลมนิมิตที่พลังจิตสูงมากนะ
ๆใช่
ใครอยากเป็นเศรษฐีให้แขวนพระพ่อทูลมนิมิต
อือหือ
พระแพงนะก็สมเด็จเกตมงคล
บ้านโป่งยังไปเลยพี่
ปู่สาวรณดา ปู่เข็มวัดสุทัศน์ พ่อแช่มวัดยหอม
อือหือ
พ่อเทียมกษัตริย์ตาพ่อระเบียบวัดอัมพวา พ่อพลวัดอัมพวากรุงเทพมหานคร อันเนี้ย พระครูสมุอำพลเนี่ยวัดปราสาทนะ
อ่าที่พี่บอก
เนี่ยพระครูสมุพลเนี่ย
ลูกศิษย์แท้
หลวงพ่อพลเนี่ยวัดอัมพวากรุงเทพเนี่ยวัดปราสาทนะ
อืม
นี่
อือหือ
นั่งปกบริกรรมในพิธีพุทธพิเศษพระเครื่องตระกูลสมเด็จวัดระฆัง
อืม
แบบพิมพ์ต่างๆในงานฉลองกำแพง
อืม
วัดลวกสุทธาวาส นี่ สามแยกไฟฉายกรุงเทพมหานครเขียนป่ะ
อืม อืมมีที่มาที่ไปหมด ชัดเจน
นี่ไง ปิด 2,001 องค์
พี่อเนกอือหือ
แต่ผมชอบมวลสารเก่า ใช่ครับพระมรครับ
เพราะหัวนี่สนิทกับพระอุตตมะ
วัดโพจะมีโพไทยกับโพมอน
ใช่
ถ้าโพไทยคือโพบาลัง
อ๋อ
ถ้าโพมอนคือวัดโพโสภาราม
อืม อืม
วัดโพโสภารามชื่อก็คือวัดโพมอนอ่ะ
อืม
โพมอนก็ที่สร้างพระปิดตาแพงๆไง
อ๋อเออ
พอโนรีวัดโพมอนอ่ะ
อืม
ดูเนื้อ แล้วดูสิ การสร้างพระตระกูลสมเด็จวัดระฆังที่สร้างโดยนะ ทายาทของบ้านท่านชาญกตุเลิกเนี่ย เนื้อเดียวกับพระวัดระฆังใกล้ที่สุด
อืม โอ้
พวกสายตรงเห็นมีแต่องค์ที่ลงขายผมไม่ใช่สายเก็บไว้ก็มากมายหลายองค์ นะฮะ
เนื้อเหมือน15วันละครั้งเลยครับอาจารย์ นี่สร้างปี18นะครับพี่
แต่แน่ๆก็คือว่าเนื้อมวลสารเก่าเยอะมาก
หลวงปู่โต๊ะเป็นเจ้าพิธีครับสมเด็จรุ่นนี้
เห็นเนื้อเก่าไหมครับ
อืมเออใช่พี่เนื้อขาว
เนี่ยมวลสารเก่าเต็มเลยเนี่ยเม็ดมวลสารเก่าที่บดใส่ไป
โอ้โห ชัดแจ๋วเลย แบ่งเท่าไหร่ครับองค์นี้ เนื้อเหมือนวัดระฆัง100 ปี
ไม่เหมือนตรงไหนรู้ไหมแบงค์ เพราะเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะ
สูตรเฉพาะพี่สูตร ช่าง
สูตรเฉพาะ
สูตรวัดระฆังเลยอ่ะ
สูตรเฉพาะวัดระฆัง เนื้อก็ผสมน้ำมัน ผสมกล้วย
ได้
ร้อยปีก็เนื้อคล้ายแบบนี้แต่อันเนี้ย จะเข้าถึงวัดระฆังมากกว่า
เข้ม ตะไบขอบเนี่ยไม่รู้อะ ตะไบขอบด้วย เก็บงาน
เข้าถึงความเป็นเนื้อสูตรสมเด็จ
แก้น้ำมัน
โหแต่เม็ดมวลสารเก่าเต็มองค์ฮะ
แบ่งเท่าไหร่ครับอาจารย์องค์นี้สวัสดีพี่ดำรงศักดิ์จุนคำครับ
ใครจะหาพระสมเด็จดีๆแขวน นี่ผมแนะนำเลย แล้วพิมพ์สวยนะ โหชอบเม็ดมวลสาร ผมอะคุยกับอามนตรีอะ ดะมีหลวงปู่ลำพู องค์ที่รับจากมือหลวงปู่ลำพูเลย แล้วก็คุยถึงนะแกอยู่กับปู่ทหารเรือนี่ แกก็เดินไปมาวัด ระฆังวัดอินแกบอกหลวงพี่องค์หนึ่งอะ
นี่ ใบไฟ เดี๋ยวนี้มีใบไฟลงแล้ว ครบ
มีใบฝอยลงแล้ว
ใช่ นะ โอ้โห
พ่อคุณบ้านไร่ ปู่โต๊ะ พ่อเสงวัดกัลยา
เงินเอาไปทำกำแพงวัดลวก
พ่อมิ่ง
ผมมิ่งวัดกบ
พ่ออุตมะ พ่อทูลมนิมิตอันนี้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้จริง
เพราะสิทธิ์ โหพ่อทูลมนิมิตที่พลังจิตสูงมากนะ
ๆใช่
ใครอยากเป็นเศรษฐีให้แขวนพระพ่อทูลมนิมิต พระแพงนะก็สมเด็จเกศมงคล
บ้านโป่งยังไปเลยพี่
ปู่สาวรณดา อาจารย์สงัด เนี่ยพ่อสงัดวัดพระเชตุพนไงจ่าเจ๋งพระอาจารย์สงัดก็ที่สร้างพระปุสุกด้วยนะ
ดังนะ
สร้างเนื้อดินนะพระวัดโพ
มีใบฝอยชัดเจนครับ
เพราะถินป่าเลไล
ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้
พิธีใหญ่ปี 2518
พ่อมุดวัดยางพ่ออยู่แม่หนองพระองค์
โอ้โห
ปู่เสงวัดน้อยนางหง
อุเซ็งโอ้ดัง
พ่อเฟื่องวัดเจ้ามูล พระครูจอยบ้านโป่ง
บัวงามใช่ไหม
บัวงาม พระอาจารย์ประเดิมนะกรุงเทพ นี่ วัดพระพุทธบาทเขาลูกช้าง
อืมตอนเนื่องยังมา
พอจวนเหรอพอเทวกษัตริย์ตาพระนกจุฬามณี
อืม
พอกี่หูช้าง
อือหือ
ปู่คำมีตอนนั้นบอกเลยท่านอายุ98ปี
กูความเมียนะพี่
ท่านอายุยืนมาก
สุดจริง
นะวัดถ้ำคูหาสวรรค์ เพราะเขียววัดหน้าพระธาตุเพราะหวนวัดโพนี่ไง
อืม
เพราะหวนวัดโพโสภารามอ่ะ ที่เหรียญหันข้างที่เราชอบเก็บอ่ะ
อืม อ่ะ อ๋อ
บางคนไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแป๊บ
พิธีใหญ่จริงครับโอ้โห เสก3 วัน 3 คืนเลย ชัดเจนสุดๆมีใบฝอย
อ่ะ นี่เหรียญพระหวน หน้าตาเป็นอย่างนี้ พ่อหวนวัดโพโสภาราม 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 เรือท่านดังมาก
อืม
เอาผ้าเช็ดหน้าท่านผูกหัวเรือเรือท่านไม่เคยแพ้
อืม โอ้โห
ถามอะไรผมมีหมดอะ
มีกี่องค์ครับขอหนึ่งองค์ เสก3 วัน 3 คืนเพราะหัวอาจารย์มีเนื้อเงินนะ
นะ ปู่เข็มวัดสุทัศน์ พ่อแช่มวัดยายหอม
อือหือ
พ่อเทียมกษัตริย์ตาพ่อระเบียบวัดอัมพวา พ่อพลวัดอัมพวากรุงเทพมหานคร อันเนี้ย พระครูสมุอำพลเนี่ยวัดปราสาทนะ
ที่พี่บอกนะ
เนี่ยพระครูสมุพลเนี่ย
ลูกศิษย์แท้
หลวงพ่อพลเนี่ยวัดอัมพวากรุงเทพเนี่ยวัดปราสาทนะ
อืม
นี่
อือหือ
นั่งปกบริกรรมในพิธีพุทธพิเศษพระเครื่องตระกูลสมเด็จวัดระฆัง
อืม
แบบพิมพ์ต่างๆในงานฉลองกำแพง
อืม
วัดลวกสุทธาวาส นี่ สามแยกไฟฉายกรุงเทพมหานครเห็นปะ
อืม อืมมีที่มาที่ไปหมด ชัดเจน
นี่ไง ปิด 2,001 องค์
พี่อเนกอือหือ
แต่ผมชอบมวลสารเก่า ใช่ครับพระมอญครับ
เพราะหัวดิฉันนี่กับพระอุตมะ
วัดโพจะมีโพไทยกับโพมอน
ใช่
ถ้าโพไทยคือโพบาลัง
อ๋อ
ถ้าโพมอนคือวัดโพโสภาราม
อืม อืม
วัดโพโสภารามชื่อก็คือวัดโพมอนอ่ะ
อืม
โพมอนก็ที่สร้างพระปิดตาแพงๆไง
อ๋อเออ
พอโนรีวัดโพมอนอ่ะ
อืม
ดูเนื้อ แล้วดูสิ การสร้างพระตระกูลสมเด็จวัดระฆังที่สร้างโดยนะ ทายาทของบ้านท่านชาญกตุเลิกเนี่ย เนื้อเดียวกับพระวัดระฆังใกล้ที่สุด
อืม